สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็จะมาสอนทำสไลม์สูตร กาวน้ำข้นกาวลาเท็กซ์นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ก็มีอยู่แค่ตรงหน้าเนี่ยค่ะ อันดับแรกเป็นนี้นะคะ เป็น กาวลาเท็กซ์นะคะ กาวขุ่นนะ ต่อไปเป็นถ้วยผสมกับที่คนก็คือตะเกียบค่ะ ต่อไปเป็นน้ำเปล่าผสม บอแรกซ์ไว้นะ ผสมบอแรกซ์สูตรนี้นะคะ ก็จะใช้บอแรกซ์นะ ก็จะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันดับแรกก็เทกาวลงในถ้วยผสมตามใจชอบไม่ว่าเราจะอยากได้เยอะอยากได้น้อยเลยนะ ก็วันนี้จะทำให้เยอะนะคะ วันนี้ทำนิดเดียวค่ะ และประมาณนี้นะ ใครจะอยากใส่สีก็ได้ไม่สีก็ได้ สีเราไม่บอกอุปกรณ์ เพราะว่ามันจะเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมนะคะ วันนี้จะไม่ใส่สีนะ อันดับต่อไปเราก็จะผสมน้ำค่ะ ก็เราก็จะใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่ให้น้อยกว่าตัวกาวนะ เอาให้เท่าตัวกาวกันเลยก็ได้อะนะคะ ประมาณนี้ก็คนให้กาวกับ น้ำเข้ากัน นะคะ คนไปเรื่อยๆเข้ากันค่ะ โอเคค่ะ คนเข้ากันแล้วนะ ต่อไปก็ใส่น้ำบอแรกซ์ลงไปทีละ 2-3 หยดนะคะ ก็คนให้ น้ำกับกาวให้เข้ากันนะคะ มันก็จะเริ่มเกาะตัวแล้วนะ ถ้ามือไปบังแสงก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็เริ่มเป็นเกาะตัวนิดหน่อย ก็ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะ ก็วันนี้จะใส่เพิ่ม เพราะว่ามันมองยังไม่ได้ ใส่เยอะหน่อยนะ เพราะเราใช้กาว ผสมน้ำเยอะไง เริ่มได้แล้วนะคะ ปกติอะ หลายคนเขาขอมานะว่าให้เราทำจากกาว TOA ให้ดูหน่อย แต่ว่าเราก็เลยเมื่อก่อนเราทำจากกาวน้ำใสใช่ไหมแต่วันนี้เราจะมาทำจากกาว TOA ก็เริ่มได้แล้ว ตีให้เขาเข้ากัน ก็ใส่ไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆนะ ใส่ไม่ต้องกลัวหมดเลย เพราะว่ามัน คนเห็นไหมคะได้แล้วนะ
ไปได้แล้วเหรอ จ้า
ขออภัยด้วยนะคะย่าดูบอล เอ้ย ดูกีฬา วอลเลย์บอล ก็มันยังเข้ากันยากนะ เพราะเราใส่น้ำ เยอะไง อันนี้จะเป็นสูตรพุดดิ้งหน่อยนึงนะ เพราะว่าเราผสมน้ำเยอะไง ก็เริ่มเข้ากันแล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ มันก็จะหนืดๆนิดหนึ่งนะเนี่ย สูตรนี้ก็ใช้ได้นะ ต้องใส่ไปแล้วเพราะว่าเราทำเยอะนิดนึง ก็เห็นไหมคะเริ่มได้แล้วนะ ก็จะไม่ค่อยสต๊อปเท่าไหร่แล้ว เราใส่กาวนิดเดียวแต่ว่ามันก็เพิ่มฟูเป็น2เท่าหน่อยนะคะ คนไปเรื่อยๆกด ก็ขออภัยด้วยนะถ้า บอกว่ามันไม่สูตรนี้ไม่ดีอะแต่ว่าถ้าใครเบื่อไม่อยากดูก็สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะคือเราไม่ว่า มันก็จะนิ่มๆ มันจะติดมือหน่อยนึงแล้วก็ใส่ออยล์ไป หากก็มันก็ได้แล้วนะ ใช่ป่ะ แต่ว่ามันก็แตะๆนิดหน่อยนะ ทำให้มือเราดำจังเลยพอมองในกล้องอะ เห็นว่ามันก็จะติดมือ ก็ใส่น้ำบอแรกเพิ่ม มันจะได้ออกแข็งๆนิดนึง มันจะเหลวๆใช่ไหม ใส่เพิ่มไปสัก นิดเดียวพอ แล้วก็คนเห็นไหมคะ แล้วมันจะลื่นๆเป็นน้ำ แล้วคนไปเรื่อยๆค่ะ มันจะดูดน้ำเอง ไม่ต้องกลัวนะคะว่าเราใส่น้ำบอแรกแล้วมันเปลือง แต่ว่าใส่ไปเถอะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะ ไหมคะ เขาเริ่มดูดไปหมดละ ก็สูตรนี้ก็ดีนะ เพราะว่ามัน ประหยัดกาวนิดนึง แต่เปลืองน้ำบอแรก ที่จริงอะสูตรนี้ไม่ดีเท่าไหร่หรอก เพราะว่าที่จริงมันต้องทำจากกาวน้ำใสมันจะดีกว่า แต่ว่าขอกันเยอะ นะ เยอะมากเลย เพื่อนที่โรงเรียนก็ขอ เพื่อนแถวบ้านก็ขอนะ แม้มันก็จะติดมืออะ ก็นวดๆไปนะ คนๆนวดๆ แต่ว่าถ้ามันยังนิ่มเกินไปก็ ใส่น้ำบอแรกเพิ่ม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  นี่รู้สึกว่ามันนิ่มไปนะ ใส่น้ำบอแรกเพิ่มนะ แล้วก็ติดมือด้วย ก็ใส่น้ำบอแรกเพิ่ม มันก็จะไม่ค่อยติด ก็ตอนนี้นะคะ เสียเวลาไปประมาณ6 นาทีกว่าแล้วใช่ไหม ก็จะทำให้เร็วกว่าที่เดิม ก็เขาก็คนให้เขาเข้าดูดจนน้ำหมดอะ ให้เขาแข็งๆนะ มันจะได้อยู่นานๆด้วย <laughs> เอาออกจาก ตะเกียบมาติดมือแทน เสร็จแล้วได้แล้วนะ ก็ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะได้แบบนี้แต่สูตรนี้เป็นสูตรปีโป้เลยค่ะดูดิคะเห็นไหม สูตรนี้เป็นสูตรปีโป้นะ ค่ะสลามปีโป้ ก็ตอนแรกก็อยากให้มันว่าสลามนิ่มๆเฉยๆสลามธรรมดานี่แหละแต่มันได้สลามปีโป้มาก็ดี รู้สึกว่ามันเปียกๆน้ำนิดนึงเพราะว่ายังคนไม่เข้ากัน
คลิปนี้เขาไม่ลงยูทูบกันหรอก
เนาะเห็นไหมเริ่มไม่ติดมือก็นวดนวดนวด เป็นสลามสูตรปีโป้เด้งๆเลยนะคะเนี่ย นะคะเป็นสูตรปีโป้เลย ประมาณนี้ โอเคค่ะคลิปสำหรับวันนี้นะก็สลามปีโป้เสร็จไป ที่สุดแล้วนะก็ ลาไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ